สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปแจกรหัสนะครับ อันนี้เป็นรหัสหลักผมนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เล่น Blox Fruit แล้วนะครับ ก็จะไปเล่นพวกวาโลแล้วนะครับ อันนี้ก็เอามาแจกนะครับ ส่วนเงื่อนไขการรับ ID เนี่ยก็ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวมารีวิว ID ก่อนเลยนะครับ ก็ผลเนี่ยใช้เป็นผลเสือนะครับแล้วก็ ดูของครับ ก็จะมี ดาบคู่นะครับ โยรุเคียว triple คาตานะนะครับแล้วก็ นี่นะครับ ตามนี้นะครับ นี่ครับ โค้ดนะครับ เสื้อคลุมนะครับ นี่ครบพร้อมเล่นเลยนะครับ ก็ผลจะไม่ได้ดีอะไรมากนะครับ ก็รหัสฟรีนะ ก็ของตามนี้ครับ มี Dark Fragment เนี่ย 11 อันนะครับ ก็ สีฮาคินะครับ ก็ มีขาวชมพูแดงนะครับ อันนี้ครบเลย พร้อมตีแอดมินเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเผ่าเนี่ยจะมีเป็นเผ่ามิง V4 tier 10นะครับ แล้วก็ เผ่ามนุษย์ V4 tier 10แล้วก็เผ่าสกายเปีย V4 tier 10นะครับ จะมีแค่เผ่าปลาครับที่ไม่ใช่ tier 4อะครับ ก็ตามนี้ เดี๋ยวไปดูชุดกันนะครับ ลืมไปเลยนะครับ ก็ปืน เนี่ยจะมีเป็นอันนี้ครับกีตาร์บุ๊กนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุด ชุดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เท่ๆเลยนะครับ วัยรุ่นเทสดีจัดเลย ประมาณนี้นะครับ ก็พอได้นะครับรหัสฟรี ประมาณนี้ ส่วนเงื่อนไขการรับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกครับคือผู้ติดตามผมเนี่ยครบ 150 คนนะครับ แล้วผมถึงจะมาแจกนะ อันนี้ต้องรอนะครับ ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ อันดับที่2นะครับ ให้ทุกคนเม้นนะครับ เม้นว่าทำไมถึงอยากได้รหัสนี้นะครับ มีแบบโดนแฮ็กอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะเลือกนะครับว่า เหตุผลคนไหนถูกใจที่สุดนะครับ ผมก็จะให้คนนั้นไปนะครับ ผมก็จะติดต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ